ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าหนทางชีวิต ชีวิตนี้มีหนทางเราสร้างไว้ จะเป็นไปไม่คงที่มีให้เห็น อย่าท้อแท้แม้ชีวิตจะเดินยากเย็น ตรงประเด็นกำหนดรู้สู้ต่อไป ชีวิตทุกๆชีวิตมีหนทางเดินของชีวิตตนเองอยู่ ซึ่งหนทางเดินของชีวิต เรานั้นเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเองเมื่ออดีตชาติ เพราะฉะนั้นแล้ว หนทางเดินของชีวิตของแต่ละคนจึงมีไม่เหมือนกัน บางคนหนทางเดินของชีวิตราบรื่นคล้ายๆกับไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆเลย แต่เมื่อชีวิตได้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องมีความทุกข์มาตามมาเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดังคำตรัสแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสด้วยว่า ชีวิตคือทุกข์ แน่นอนว่าทุกๆชีวิตที่เกิดมาย่อมต้องมีทั้งสุขบ้างมีทุกข์บ้าง แต่ความทุกข์นั้นย่อมต้องมีมากกว่าแน่นอน แล้วก็ไม่มีชีวิตใดที่เกิดมาแล้วจะไม่มีความทุกข์เลย หิวก็ทุกข์ ง่วงนอนก็ทุกข์ เจ็บป่วยก็ทุกข์ อยากได้ไม่ได้ดังใจหวังก็ทุกข์ โกรธเกลียดเครียดแค้นใครก็ทุกข์ ใครจะมาทำอะไรให้ไม่ถูกใจก็ทุกข์ ฉะนั้นแล้วใครล่ะจะมาบอกว่าชีวิตฉันไม่เคยมีความทุกข์เลยไม่มีหรอกมันไม่จริงหรอก แต่ยังไงยังไงซะชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปต้องรับสภาพแห่งความเป็นจริงของชีวิตให้ได้ มิฉะนั้นแล้ว เราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไรล่ะกัน อย่าท้อแท้เพราะว่าเราเป็นผู้ก่อเหตุแห่งกรรมไว้เองจึงต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมเองโดยปฏิเสธไม่ได้ ไม่เป็นไรสู้ต่อไปในปัจจุบันนี้ก็เพียงพอแล้ว ที่เราจะ ทำที่เราจะสู้ต่อไหวจะไปต่อไหว จงเริ่มทำมันซะเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปโดยเสียเปล่า เท่ากับเรากำลังเผาผลาญลมหายใจทิ้งไปโดยเสียเปล่า ในการที่จะใช้คุณค่าของชีวิตให้เต็มที่ของเราก็จะหมดไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสด้วยว่า จงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าด้อยค่าชีวิตคิดดูใหม่ อย่าท้อใจทุกปัญหาและขวางหนาม ถ้ามีใจให้มุ่งมั่นพยายาม ไม่ไหลตามกระแสโลกตกหล่นไป ถ้ามั่นใจในชีวิตไม่ติดยึด ความรู้สึกและศรัทธายังพอไหว บนหนทางของชีวิตถ้ามั่นใจ จงกำหนดอย่าหวั่นไหวมุ่งมั่นทำ จะนำทางชีวิตนี้มีหนทางรอด ก้าวเดินหน้าให้ตลอดไม่บอบช้ำ บนหนทางอุปสรรควิบากกรรม ใช้ใจทำใส่ให้หมดกำหนดตน ก็สามารถจะผ่านพ้นทุกอุปสรรค เพียงแค่เรานั้นรู้จักหลักเหตุผล เพราะชีวิตเป็นเช่นนี้ มีขึ้นลง ไม่ยืนยงไม่คงที่มีเปลี่ยนแปลง หากว่าตนยังมีแรงยังไหวอยู่ ใจศรัทธาก็ยิ่งดูไม่แห้งแล้ง กำลังกายอย่าพูดถึงไม่ขาดแคลน แรงไม่ตกยืดอกสู้จึงอยู่เป็น อย่าหยิบยกเป็นประเด็นเรื่องเช่นนี้ ถ้าตัวเรายังมีดีให้ได้เห็น อย่าท้อแท้แค่สู้ต่อก็จบเอง ใจเย็นๆไม่เป็นทุกข์สุขคืนมา เพียงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่ายอมแพ้ เรื่องท้อแท้อย่าไปสนหมดคุณค่า เดินสู้ต่ออย่าอ่อนแอยอมแพ้โชคชะตา ไม่ดราม่า กล้าสู้ชีวิตลิขิตตน ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร